สวัสดีครับ ผมเล็กไพศาลนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการถอดหน้ากากวิทยุ Honda City ตัวใหม่ตัว ห้า ประตูนะฮะ เริ่มเลยนะฮะ ถอดชิ้นนี้ก่อนนะฮะ ชิ้นล่าง ชิ้นนี้ แล้วก็ตามมาชิ้นที่สองคือชิ้นนี้นะ แล้วก็ชิ้นที่สามคือชิ้นสีดำชิ้นนี้นะครับ จะเป็นชิ้นยาว ชิ้นนี้บางๆ แล้วมันจะมีน็อตซ่อนอยู่ครับ จะมีน็อตซ่อนอยู่ สองตัว สองตัวเสร็จแล้วก็ดึงวิทยุออกได้เลย แล้วก็ปลดไฟผ่าหมากด้านบน เรียบร้อยฮะ